เออพอเหอะ ไม่ทำแล้วก็ได้ สามผลข้างเคียงที่บอกผมว่า อย่ามีเรื่องให้ต้องไปกินยาซึมเศร้าเลยครับ ผมเคยบอกไว้ในคลิปก่อนครับว่าผมเคยมีภาวะซึมเศร้าทำให้ผมต้องกินยาอยู่เป็นปีเลย แล้วผมเองก็เจอผลข้างเคียงของยามาหลายอย่าง หลักๆสามอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่อยากจะไปกินมันอีกแล้ว ไม่อยากที่จะป่วยอีกแล้ว ไม่อยากที่จะเข้าไปอยู่ในสภาวะนั้นอีกแล้ว คือ หนึ่ง ยาทำให้ความคิดเราช้าลงครับ ก็อาจจะเป็นผลข้างเคียงที่เป็นผลลัพธ์หนึ่งของยาทำให้ความคิดเราช้าลง เราจะได้ไม่ฟุ้งซ่านมาก แล้วมันก็ทำให้ผมคิดได้จริงนะ แต่ว่ามันก็ทำให้การตัดสินใจผมช้าลงมากเหมือนกัน เวลาที่ต้องมีอะไรที่ต้องตัดสินใจเร็วๆเนี่ย ผมก็มักจะตัดสินใจไม่ทัน ก็เป็นผลข้างเคียงหนึ่งที่ผมใช้คำว่าไม่ค่อยชอบละกัน ส่วนเรื่องที่สอง คือเรื่องความง่วง ยาซึมเศร้าเนี่ยผลข้างเคียงอย่างหนึ่งคือมันทำให้ง่วงมาก ยิ่งถ้ากินตอนกลางวันเนี่ยจะง่วงจนแบบขับรถไม่ได้เลย มันใช้แทนยานอนหลับได้เลยนะ คือพอกินไปสักพักนึงเนี่ยผมเองก็ชินครับ ก็เริ่มไม่ง่วงแล้ว แต่ว่าช่วงแรกๆที่กินเนี่ยจะง่วงมาก เรียกว่าใช้แทนยานอนหลับได้เลย และข้อที่สามครับ เป็นข้อที่สำคัญที่สุด คือยาซึมเศร้าเนี่ยมีผลในการลดอารมณ์และลดการตอบสนองทางเพศครับ พูดแบบอายๆนิดนึงว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังมีอารมณ์อยู่นิดนึงนะ ก็มีการฉลามตกใจอยู่พักหนึ่ง ปัญหาก็คือผมฉลามตกใจเนี่ยไปนานมาก นานจนกระทั่งดินสอผมถลอก นานจนกระทั่งแสบ นานจนกระทั่งรู้สึกว่า เออพอเหอะ ไม่ทำแล้วก็ได้ ผมไม่อยากกลับไปเจอความรู้สึกนั้นอีกแล้วครับ ดังนั้นถ้าเลือกได้ อย่าทำให้ตัวเองต้องไปอยู่ในสภาวะที่ต้องกินยาซึมเศร้าเลยครับ